せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
ห้วงฝันพันราตรี บทที่129เจ้าไม่พอใจอะไรก็บอกข้าได้ทุกเรื่อง อย่าเก็บงำไว้ในใจคนเดียว อะไรนะ หนานผิงอึ้งงัน มองเขาอย่างงุนงง ข้าไม่ได้ไม่พอใจอะไรนี่ เป็นเช่นที่ห่วงตี้บอกไว้จริงๆ เด็กโง่คนนี้ต่อให้เสียใจก็จะบอกว่าตัวเองไม่เป็นอะไร แล้วก็ทำเหมือนไม่เป็นอะไรจริงๆ ความรู้สึกผิดในดวงตายิ่งฉายชัด เฟิงหมิงก้มหน้าเอ่ยว่า องค์หญิงลดตัวมาออกเรือน เดิมก็ได้รับความไม่เป็นธรรมอยู่แล้ว ทั้งข้าก็เป็นคนหยาบกระด้าง ไม่ละเอียดอ่อน ไม่ค่อยเข้าใจความคิดของสตรี หากองค์หญิงรู้สึกว่าข้าทำร้ายจิตใจเจ้า หรือทำสิ่งใดที่ไม่เหมาะสม ขอให้บอกข้าตามตรง อย่ากลับมาหลบที่วังอีกเลย หนานผิงงุนงงยิ่งนัก แต่ก็พยักหน้าเอออไปกับเขา ข้าต้องบอกท่านแม่ทัพตามตรงแน่นอน แต่ท่านแม่ทัพ ข้าไม่ได้กลับมาหลบที่วังเพราะโกรธท่านจริงๆนะ เช่นนั้นเป็นเพราะเหตุใด ท่านเป็นห่วงพี่สะใภ้มิใช่หรือ หนานผิงเอ่ยอย่างจริงจัง ระยะนี้ที่จวนก็ไม่มีเรื่องอะไร ข้าจึงกลับมาที่วัง ช่วยดูแลนางแทนท่าน ท่านไม่สะดวกเข้าวังบ่อยๆ ข้ามาอยู่ที่นี่สัก2-3 วัน จะได้รู้ว่าพี่สะใภ้กินอยู่อย่างไร กลับไปจะได้บอกท่านอย่างละเอียดได้ ท่านจะได้วางใจ เฟิงหมิงมองนางอย่างอึ้งงันครู่ใหญ่ จากนั้นก็รู้สึกตื้นตันจนทำอะไรไม่ถูก ช่างเป็นแม่นางที่แสนดีอะไรเช่นนี้ นางคิดเพื่อเขาถึงขนาดนี้ กลับมาดูแลสตรีที่เขาชอบ เพื่อให้เขาสบายใจ เฟิงหมิงหลงรักกวนชิงเย่มานาน ปฏิเสธแม่นางทุกคนที่เข้าหา ดังนั้นจึงไม่เคยได้ลิ้มรสความรู้สึกของการถูกรักมาก่อน ทันใดนั้นเขาเหมือนเห็นเงาของตัวเอง อยู่บนตัวหนานผิง ขอบตาเริ่มแดงเรื่อ เขาอ้าแขนกว้างโอบกอดหนานผิงไว้ ท่านแม่ทัพใหญ่มิต้องรู้สึกขอบคุณข้าเช่นนี้หรอก องค์หญิงหนานผิงลูบหลังเขาเบาๆยิ้มเอ่ยว่า นี่เป็นเรื่องเล็กน้อยเท่านั้น เรื่องเล็กหรือหากเปลี่ยนเป็นเขา เพื่อให้กวนชิงเย่สบายใจ แล้วเขาต้องไปดูแลอินเฉินปี้แล้วก็ เขาเกรงว่าคงจะได้อัดอีกฝ่ายจนน่วมตายเสียก่อน ในใจหนานผิงจะต้องรู้สึกทุกข์ทนแน่ เพียงแต่นางเป็นคนรู้ความ ไม่มีทางบอกให้เขารู้ และเก็บงำไว้คนเดียว ยามดึกคงพลิกตัวไปมายากจะข่มตาหลับ พอคิดถึงสีหน้าเศร้าสร้อยของนาง หัวใจของเฟิงหมิงก็บีบรัดแน่น เอ่ยด้วยน้ำเสียงแหบพร่า ข้าขอโทษ จู่ๆมาขอโทษเรื่องอะไร หนานผิงหลุดหัวเราะ ท่านแม่ทัพใหญ่ วันนี้ท่านเป็นอะไรไป เหมือนถูกผีเข้าเลย เฟิงหมิงคลายวงแขนจากตัวนาง มองนางด้วยสายตารักถนอม เรากลับบ้านกันเถอะ หนานผิงได้ฟังคำพูดนี้ ก็รู้สึกอบอุ่นหัวใจ พยักหน้ารับ ดังนั้นตอนที่อินเกอจื่อพาเฟิงเย่มาแอบดู จึงเห็นเฟิงหมิงเดินนำอยู่ข้างหน้าด้วยสีหน้าเจ็บปวด ส่วนหนานผิงเดินตามหลังหน้าตาชื่นบาน เอ๋ เหตุใดจึงดูแปลกๆ เฟิงเย่เลิกคิ้ว ฟังจากที่หนานผิงเล่า สองคนนี้อยู่ด้วยกัน หนานผิงน่าจะเป็นคนที่ต้องทุกข์ตรมมากกว่ามิใช่หรือ เหตุใดยามนี้ดูแล้วเหมือนจะกลับกัน อินเกอจื่อเอ่ยอย่างแฝงใน เฟิงหมิงเป็นคนบริสุทธิ์ใสซื่อ ที่หลอกได้ง่ายดายยิ่ง เฟิงเย่กรอกตา นึกทบทวนสิ่งที่เขาบอกกับเฟิงหมิงเมื่อครู่ ทั้งหมดเป็นอุบาย เฟิงเย่จุปาก เอ่ยอย่างทอดถอนใจ เกิดเป็นน้องสาวฝ่าบาทนี่ ให้ทนแบกรับความคับข้องใจไม่ได้จริงๆ หนานผิงไม่ใช่คนที่จะไม่กินไม่ดื่ม นางใจกว้างและมีเหตุผล แม้จะชอบออดอ้อนอินเกอจือ แต่ครั้งนี้เมื่อนางกลับมา กลับไม่พูดอะไรไม่ดีเกี่ยวกับเฟิงหมิงเลย อินเกอจือล้วนต้องหลอกล่อถามมา จึงรู้ว่าเฟิงหมิงยังคงไม่เปิดใจ คนผู้นี้จึงใช้ฝีปาก พูดให้น้องสาวของตนได้ประโยชน์ ต่อให้หนานผิงจะพยายามบอกว่าตนเองมิได้รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอะไร เฟิงหมิงก็ไม่มีทางเชื่อแล้ว ร้ายกาจ ร้ายกาจจริงๆ ดูพอแล้วก็กลับ อินเกอจือเอ่ย ข้างนอกลมแรง เฟิงเย่หันไป เลิกคิ้วเล็กน้อยพลางยื่นมือไปให้เขา เหนื่อยแล้ว เดินไม่ไหว อินเกอจือปลายตามองนางเอ่ยเสียงเย็น เจ้าคิดว่าเราจะอุ้มเจ้ากลับไปหรือ เฟิงเย่ทำหน้ามุ่ย กำลังจะบีบน้ำตาน้อยอกน้อยใจ พลันรู้สึกตัวเบาหวิว เว่ยเสี่ยวตี้ผู้มีสีหน้าไร้อารมณ์ ตวัดแขนอุ้มนางขึ้นมาอย่างมั่นคง แค่นยิ้มพลางเอ่ยอย่างเย็นชา ถูกแล้ว เราอุ้ม เฟิงเย่หลุดหัวเราะออกมาอย่างอดไม่ได้ คว้าอกเสื้อเขาแล้วจุมพิตที่แก้มเขาเบาๆ หลิงซูกับกวนจื่อที่อยู่ด้านหลังมองพลางส่ายหน้า คิดในใจว่าสองคนนี้นับวันยิ่งไร้ยางอาย กลางวันแสกๆคนอยู่กันเต็ม ช่วยสำรวมกิริยาสักหน่อยได้หรือไม่ ฝ่าบาท กันเจียงในชุดเกราะไม่รู้โผล่มาจากที่ใด นิ้วหน้าคุกเข่าข้างหนึ่งรายงานว่า เช้าวันนี้ตอนออกลาดตระเวน มีคนพบแม่นางผู้หนึ่ง สภาพร่อแร่ปางตายอยู่หน้าประตูวัง ข้าน้อยเพิ่งไปดูมา พบว่าเป็นต้วนเสียนที่เคยอยู่ในหอเมิงหุยพะยะค่ะ ใบหน้าที่แย้มยิ้มเมื่อครู่พลันขรึมลง เฟิงเย่ประคองท้องตนเอง กระโดดลงจากอ้อมแขนอินเกอจือ นิ้วหน้าถามว่า หมายความว่าอย่างไร ที่ว่าร่อแร่ปางตาย นางได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่จำได้ว่านางเป็นคนของเหนียงเนียง ตอนที่ข้าน้อยจะนำความกลับมารายงาน ได้ให้หมอหญิงไปรักษานางแล้ว เวลานี้อยู่ที่ป้อมลาดตระเวนใกล้ประตูเป่ยเซียนเหมินพะยะค่ะ ทำได้ดี หลังจากชมเขาแล้ว นางก็ดึงอินเกอจือ รีบรุดไปยังประตูเป่ยเซียนเหมิน สภาพเช่นนี้จะวิ่งเร็วได้สักแค่ไหนกัน อินเกอจือมองท่าทางอุ้ยอ้ายของนางอย่างดูแคลน หันไปสั่งคนข้างหลัง ส่งคนนำแคร่หามไปรับตัวนางมาที่ตำหนักกลาง ไปที่นั่นใกล้กว่า ไม่นานเรากับห่วงโฮ่ก็ไปถึง พะยะค่ะ กันเจียงรับคำแล้วจากไป เฟิงเย่มุ่นคิ้ว รอกวนจื่อนำราชรถมา ปากก็พึมพำอย่างกระวนกระวาย ข้าก็ว่าแล้วว่ามีบางอย่างผิดปกติ จินมามาบอกตั้งหลายเดือนก่อน ว่าต้วนเสียนกับเหอเฉาจะมาหา แต่ผ่านไปตั้งนานก็ไม่มีข่าวคราวเลย เหตุใดจู่ๆก็บาดเจ็บสาหัส เจ้าใจเย็นๆ อินเกอจื่อเม้มปาก เหอเฉาอยู่ข้างกายรัชทายาทเยี่ย หากนางคิดจะมา ย่อมทำให้เขาตื่นตัวแน่ บางทีพวกนางอาจประสบเหตุไม่คาดฝัน จึงทำให้ล่าช้าไป และอาจเป็นไปได้มากว่าเยี่ยอี้ชิงไม่คิดจะปล่อยให้พวกนางมา แต่ต้วนเสียนลอบหนีออกมา ชีวิตจึงร่อแร่เช่นนี้ หัวใจของเฟิงเย่เต้นรัว พอขึ้นไปบนรถม้า ก็สั่งให้มุ่งหน้าไปตำหนักกลางโดยด่วน ทางด้านกันเจียงก็ส่งต้วนเสียนมาถึงพอดี สหายเก่าที่ไม่ได้พบหน้ากันนาน ยามนี้มีใบหน้าซูบซีด ทั่วร่างอาบเลือดนองอยู่บนเตียง เฟิงเย่เห็นเช่นนั้นก็รอฟังผลตรวจจากหมอหญิงอย่างกระวนกระวายใจ มีบาดแผลที่เอวและหน้าท้อง โชคดีที่แผลไม่ลึกมาก ไม่กระเทือนถึงอวัยวะภายใน แต่เนื่องจากเสียเลือดมาก จึงต้องพักรักษาตัวสักระยะเพคะ หมอหญิงวินิจฉัยเสร็จก็ซับเหงื่อบนหน้าผาก ขอฝ่าบาทและเหนียงเนียงเสด็จออกไปก่อน บ่าวจะใส่ยาให้แม่นางผู้นี้ ได้เฟิงเย่ลุกไปที่ห้องชั้นนอก จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว สายตาจับอยู่ที่พื้น ไม่รู้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ สีหน้าของอินเกอจื่อเคร่งขรึม แววตาเป็นประกายดำทะมึนอย่างเงียบงัน ตอนใส่ยาต้วนเสียนเจ็บปวดจนรู้สึกตัวขึ้นมา นางปรือตามองผ้าม่านเตียงอย่างว่างเปล่าคู่หนึ่ง จากนั้นเอ่ยเสียงอ่อนแรง นายท่าน เฟิงเย่วิ่งกลับเข้าไปดูนางทันที เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ถือโอกาสที่ยังมีแรง ข้าต้องบอกเรื่องหนึ่งแก่ท่าน ต้วนเสียนหอมหายใจ เค้นเสียงอย่างยากลำบาก5 เดือนก่อน ข้ากับเหอเฉาวางแผนจะเดินทางมาหาท่าน แต่ต่อมาเหอเฉาบอกว่านางไปไม่ได้ ฝากข้ามาบอกท่านว่า รัชทายาทเยี่ยมีจุดประสงค์ร้ายต่อแคว้นเว่ย ขอให้พวกท่านระมัดระวังให้มาก อย่าเชื่อในพันธมิตรนี้จนเกินไป เฟิงเย่สีหน้าเคร่งเครียด หันไปมองอินเกอจือ อีกฝ่ายส่งสายตาให้นางวางใจ ถึงนางไม่บอก เขาก็ไม่เชื่อในพันธมิตรนี้อยู่แล้ว พันธสัญญาเป็นสิ่งที่ฉีกทิ้งได้ทุกเมื่อ ผลประโยชน์ต่างหากที่เป็นตัวกำหนดทิศทางลม เฟิงเย่สงบสติลง หันกลับมามองต้วนเสียนถามว่า เช่นนั้นใครเป็นคนทำร้ายเจ้า ต้วนเสียนยิ้มคืน เหอเฉามาหาข้า เราสองคนปกปิดร่องรอยได้ไม่ดี ถูกรัชทายาทเยี่ยตามมาพบ จึงถูกจับไปคุมขัง เพื่อให้ข้าหนีออกมาได้ เหอเฉาวางอุบายหลอกล่อเยี่ยอี้ชิง ยามนี้ไม่รู้ว่านางเป็นเช่นไรบ้าง ตอนที่ข้าหนีออกมา ก็ถูกองครักษ์ไล่ล่า ถูกแทงได้รับบาดเจ็บ แต่เคราะห์ดีได้หน่วยองครักษ์พิทักษ์นักคราช่วยเอาไว้ แต่เพราะต้องพักฟื้น จึงทำให้การเดินทางล่าช้าไป ระหว่างเดินทางบาดแผลก็ฉีกอีก จึงมาถึงเอาป่านนี้ พูดจบดวงตานางก็เหลือกขึ้น คล้ายกำลังดิ้นรน ฝืนประคองสติทว่าสุดท้ายก็หมดสติไปเพราะเสียเลือดมาก เฟิงเย่ฟังแล้วก็ตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว สูดหายใจลึก เหอเฉาหนีออกมาไม่ได้ ต่อให้นางเป็นคนของเยี่ยอี้ชิง แต่นางปล่อยต้วนเสียนหนีออกมา ทั้งยังให้ต้วนเสียนนำข่าวมาบอกพวกนางถึงแคว้นเว่ย หากเยี่ยอี้ชิงรู้เข้า ยังจะปล่อยให้นางรอดชีวิตอีกหรือ ฝ่าบาท เจ้าอย่าเพิ่งร้อนใจ รู้ว่านางจะพูดอะไร อินเกอจื่อรีบเอ่ย ระหว่างแคว้นเว่ยกับแคว้นอูใช้เวลาเดินทางกว่า1 เดือน เจ้าร้อนใจไปก็ไม่ทันการ หากเยี่ยอี้ชิงคิดจะลงมือกับเหอโฉ เจ้าก็ห้ามไว้ไม่ได้ เช่นนั้นจะให้นั่งรอเช่นนี้หรือ เฟิงเย่มุ่นคิ้ว ดวงตากรอกไปมาอย่างสับสน ศึกที่ชายแดนตะวันตกเฉียงเหนือเริ่มขึ้นแล้ว คำนวณเวลาดู ยามนี้อูกับเว่ยน่าจะนำกำลังไปสมทบกันพอดี เตรียมตีทัพซ่งที่เข้ามารุกรานชายแดนของทั้งสองแคว้น ให้ล่าถอยกลับไป อินเกอจือเอ่ย ทางแนวหน้ามีข่าวดีส่งกลับมาติดต่อกันหลายครั้ง ด้วยเสบียงของแคว้นฉี กองกำลังจากแคว้นอู และยุทธวิธีของแคว้นเว่ย การขับไล่แคว้นซ่งย่อมมิใช่เรื่องยาก ในเมื่อเหอโฉฝากข่าวมา ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเตรียมการรับมือกับเรื่องที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ให้ดี ในช่วงเวลาชี้เป็นชี้ตายของบ้านเมือง ความเป็นความตายของคนคนหนึ่งช่างเป็นเรื่องเล็กน้อยนัก เฟิงเย่หลุบตา ผ่านไปพักใหญ่จึงถอนหายใจเบาๆ หวังว่าเหอโฉจะเคราะห์ร้ายกลายดี ไฟสงครามลุกโหม หวงตี้แคว้นอูประชวรหนัก ดังนั้นภาระหน้าที่ทั้งหมดจึงตกอยู่ที่เยี่ยอี้ชิงเพียงผู้เดียว รัชทายาทเยี่ยหงุดหงิดขัดเคือง เขานอนหลับไม่สนิทมาครึ่งเดือนแล้ว ดวงตาที่อ่อนโยนดุจสายน้ำเสมอมาแดงก่ำจนดูน่ากลัว เยี่ยอี้ชิงต้องรายงานการศึกที่เพิ่งส่งเข้ามา สามแคว้นร่วมมือเป็นพันธมิตร หากแคว้นฉีส่งกองกำลังน้อย เช่นนั้นเสบียงอาหารก็เพียงพอ เมื่อกองพันแรกมาถึงชายแดนแคว้นฉี จะเก็บเสบียงได้มากน้อยเพียงใด ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของพวกเขาแล้ว รับทราบพะยะค่ะ เมิ่งไท่เว่ยประสานมือรับคำสั่ง ขุนนางคนหนึ่งจากไป ขุนนางอีกนับไม่ถ้วนก็กรูกันเข้ามา รายงานเรื่องเล็กเรื่องน้อยมากมาย เยี่ยอี้ชิงรักษาความสงบสุขุม สั่งการทีละคน กว่าจะได้หยุดพัก ฟ้าด้านนอกก็มืดแล้ว เขารู้สึกปวดท้อง จึงนึกขึ้นได้ว่าวันนี้ทั้งวันเหมือนจะยังไม่ได้กินอะไรเลย เขาหันไปมองทางซ้ายมือตามความเคยชิน ตำแหน่งที่มักมีคนยืนอยู่เสมอ บัดนี้กลับไม่มีใคร ยามลมพัดมาถึงกับได้ยินเสียงลมสะท้อนกลับ เยี่ยอี้ชิงมุ่นคิ้ว แค่นหัวเราะทีนึง ลุกออกไปสั่งคนข้างนอก เตรียมอาหารเย็น รัชทายาทชายารองติงที่อยู่ด้านนอกรีบก้าวเข้ามา ยื่นถาดในมือให้ หม่อมฉันกำลังรอให้พระองค์เสร็จงาน นี่คือน้ำแกงไก่ตุ๋นโสมที่หม่อมฉันเตรียมมาถวายเพคะ ยามท้องหิว ใครจะอยากดื่มน้ำแกงกัน เขาอยากกินข้าว กินกับข้าวแบบบ้านๆที่ทำง่ายๆ แบบที่หวังเยาทำเป็น เจ้ากลับไปเถอะ เยี่ยอี้ชิงเดินผ่านนางไป ตรงไปยังตำหนักบรรทมของตนเอง ตอนนี้เปิ่นกงอยากพักผ่อน ชายารองติงชะงัก ในดวงตาฉายแววผิดหวัง เห็นเขาก้าวยาวๆจากไป หัวคิ้วก็ขมวดมุ่นอีกครั้ง รีบไปพักผ่อน หรือรีบไปดูคนกันแน่ หวังเยาถูกขังอยู่ในตำหนักบรรทมของรัชทายาทมานานแล้ว ตั้งแต่นางใช้เสน่ห์เย้ายวน วางยาเขาแล้วลอบขโมยกุญแจปล่อยต้วนเสียนไป นางก็ถูกนำตัวมาไว้ที่นี่ ไม่เคยได้ก้าวเท้าออกไปเลย เดิมคิดว่าตนต้องตายแน่แล้ว เพราะเยี่ยอี้ชิงเกลียดการถูกทรยศหักหลังเป็นที่สุด แต่ไม่รู้เพราะเหตุใด อาจเพราะคนผู้นี้อ่อนโยนจนเป็นนิสัย พอจับตัวนางมาก็มิได้ลงโทษ เพียงแค่ขังนางไว้ที่นี่ และกลับมานอนกับนางทุกคืน รัชทายาทได้ยินเสียงเปิดประตู หวังเยาก็ลุกขึ้น ทรงงานยุ่งจนถึงตอนนี้อีกแล้วหรือเพคะ เยี่ยอี้ชิงตอบรับคำหนึ่ง เดินไปจุดตะเกียงที่โต๊ะ แสงสว่างส่องจับใบหน้าเขาจนดูนุ่มนวล ทว่าดวงตาคู่นั้นกลับลึกล้ำไม่เห็นก้นบึ้ง ข้าเหนื่อยแล้ว เช่นนั้นก็มาบรรทมเถิด บ่าวจะนวดถวาย อยู่ในฐานะนักโทษ ทว่าหวังเยามิได้ทำตัวเหมือนนักโทษแม้แต่น้อย ขอเพียงเยี่ยวอี้ชิงมา นางก็จะแสดงความห่วงใยเขาเช่นนี้เสมอ บางครั้งเยี่ยวอี้ชิงก็คิดว่านางเสแสร้งเก่งกว่าเขาใช่หรือไม่ ถึงกับทำให้เขาหาจุดบกพร่องของนางไม่พบ จนคิดว่าในใจนางมีตนอยู่จริงๆ แต่หากในใจนางมีเขาอยู่จริง เหตุใดจึงต้องทรยศเขา เยี่ยวอี้ชิงแค่นยิ้มหยันเงียบๆ นอนคว่ำลงบนตั่งนุ่ม หวังเยาก้าวเข้าไป เริ่มกดนวดไหล่และหลังด้วยน้ำหนักมือเหมาะสม นวดไปพลางเอ่ยว่า รัชทายาทต้องเสวยให้ตรงเวลา ต่อให้ทรงงานยุ่งเพียงใดก็ต้องกินให้อิ่มท้อง หาไม่แล้วพระวรกายจะทรุดโทรมได้ ฟังดูสิ แต่ละคำช่างห่วงหาอาทร น่ารักจริงใจถึงเพียงนี้ เยี่ยวอี้ชิงส่ายหน้า ยื่นมือไปคว้ามือนางไว้แล้วหันไปมอง ในใจเจ้ากำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ ถามจบเขาก็ชะงัก แววตาวูบไหว ก่อนตอบเองว่า เจ้าอยากได้ความเชื่อใจจากเปิ่นกงใช่หรือไม่ เพื่อที่ครั้งหน้าจะได้ทรยศเปิ่นกงได้ง่ายๆอย่างนั้นหรือ หวังเยาดึงมือกลับ เม้มปากเล็กน้อย ชีวิตบ่าวเป็นของพระองค์ จะไม่มีวันทรยศพระองค์อีก อ๋อ เยี่ยอี้ชิงเหยาะหยัน เจ้าไม่เคยได้ยินคำนี้หรือ ทรยศครั้งเดียว ไม่เชื่อเป็นร้อยครั้ง หวังเยาหน้าซีดเผือด หลุบตาเอ่ยว่า บ่าวเคยได้ยิน แต่พระองค์ยังคงเก็บบ่าวไว้ข้างกายไม่ใช่หรือ นางปรนนิบัติเขามานาน มากน้อยย่อมต้องมีความผูกพันกันบ้าง รัชทายาทปฏิบัติต่อผู้คนด้วยความอ่อนโยน นางอยู่ใกล้ชิดเขา ย่อมสัมผัสได้ถึงความอ่อนโยนของเขา บางครั้งอาจเป็นเสื้อคลุมสักตัวยามลมแรง บางครั้งอาจเป็นใบหน้าที่ขมวดคิ้วมุ่นของเขายามเห็นนางเจ็บ ลึกๆในใจเขาคงจะเห็นนางเป็นคนใกล้ชิดคนหนึ่ง ดังนั้นเมื่อเกิดเรื่องจึงไม่ได้สังหารนางในทันที เจ้าคิดว่าเหตุใดเปิ่นกงจึงเก็บเจ้าไว้ข้างกายเล่า เยี่ยอี้ชิงยิ้มหยัน มองนางด้วยสายตาอ่อนโยนทว่าวาจาที่เอ่ยกลับเสียดกระดูกดุจลมหนาว มิใช่เพราะเชื่อใจเจ้า แต่เพราะเจ้าดีต่อห่วงโฮ่แคว้นเว่ยถึงเพียงนั้น นางต้องทนเห็นเจ้าตายไม่ได้แน่ เปิ่นกงจึงยังเก็บเจ้าไว้ เมื่อถึงเวลาก็จะเอาเจ้าไปแลกเปลี่ยนบางอย่างกับนางได้ หัวใจพลันเจ็บแปรบ หวังเยาสูดหายใจเบาๆ น้ำตาไหลรินลงมาทันที รัชทายาท เจ้าเคยบอกว่าเปิ่นกงเป็นคนอ่อนโยนที่สุดในใต้หล้า เยี่ยอี้ชิงมองสีหน้านาง จากนั้นก็ยิ้มอย่างเลือดเย็น ตอนนี้เจ้ายังคิดเช่นนั้นอยู่หรือไม่ หวังเยาตัวสั่นเล็กน้อย คุกเข่าลงกับพื้น ใช้เวลาอยู่นานกว่าจะดึงสติกลับมาจากความเจ็บปวด นางหอบกระชั้นเบาๆเอ่ยว่า ความอ่อนโยนที่เคยประทานให้บ่าว เป็นบ่าวเองที่ไม่รู้จักทนุถนอม โทษพระองค์ไม่ได้ ถึงขั้นนี้ยังไม่โทษเขาอีกหรือ เยี่ยอี้ชิงเลิกคิ้ว ส่ายหน้าน้อยๆ สตรีช่างโง่เขลานัก แค่อ่อนโยนด้วยเล็กน้อย ก็ปักใจรักมั่นจนตายไม่เสื่อมคลาย ยังฝึกง่ายกว่าสุนัขเสียอีก เจ้าคิดได้เช่นนี้ เปิ่นกงก็ดีใจ เยี่ยอี้ชิงพลิกตัวแล้วเอ่ย ขึ้นมาปรนนิบัติเถอะ หวังเยาเช็ดน้ำตาเอ่ยเสียงสะอื้น ระยะนี้ร่างกายบ่าวไม่ค่อยสะดวก เช่นนั้นเปิ่นกงให้เจ้าอยู่ที่นี่จะมีประโยชน์อะไร เย่อี้ชิงมองนางอย่างรังเกียจตะโกนออกไปด้านนอก เฝิงชวง ไปเชิญชายารองติงมา พะยะค่ะ หวังเยาถอยไปคุกเข่าอยู่ตรงมุม ด้วยสีหน้าซีดเซียว ท่าทางน่าเวทนา ก้มหน้าน้ำตาไหลไม่หยุด เย่อี้ชิงปลายตามองนาง ในใจมิได้รู้สึกยินดี กลับยิ่งรู้สึกอึดอัด สุดท้ายก็ลุกขึ้นมาอย่างหงุดหงิด เดินไปดึงนางลุกขึ้นแล้วผลักออกนอกประตูไป คุมตัวนางไปที่ลาน อย่าให้มาปรากฏตัวต่อหน้าเปิ่นกงอีก และอย่าปล่อยให้นางหนีไปได้ พะยะค่ะ องครักษ์ด้านนอกรับคำสั่ง และนำตัวนางออกไปคุกเข่าที่ลานด้านนอก หวังเยาจ้องพื้นที่ปูแผ่นศิลาครามอย่างเลื่อนลอย รองเท้าปักลายของชายารองติงมาหยุดลงตรงหน้านางครู่หนึ่ง และคล้ายจะได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆของใครบางคน เรื่องเหล่านี้ล้วนไม่สำคัญ นางไม่สนใจอยู่แล้ว อันที่จริงแค่ยังมีชีวิตอยู่ นางก็ขอบคุณฟ้าดินมากแล้ว ภายในตำหนักมีเสียงความเคลื่อนไหวมากมายดังออกมาราวกับจงใจ หวังเยาฟังด้วยหัวใจปวดร้าว เหมือนถูกมีดกรีดเฉือน แต่ทำได้เพียงหัวเราะออกมา นางเป็นเพียงนางกำนัลคนหนึ่ง ไม่มีตำแหน่งสถานะใดๆ สามารถถูกนำไปใช้เป็นสิ่งของแลกเปลี่ยนกับผู้อื่นได้เสมอ แล้วยังมีสิทธิ์อะไรมาเศร้าเสียใจ
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ